สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับเราอีลุงตุงนางพาทัวร์วันนี้แล้วก็จะพาเพื่อนไปเที่ยวล่องแพบ้านวังหอนแล้วก็พาเพื่อนไปด้วยมาเซลองทักทายแล้วก็มีคุณแม่เพื่อนด้วยนะคะ เขาบอกว่าถ้ามาที่นครแล้วอ่ะต้องไป เพราะว่าที่นี่ธรรมชาติสวยมากบรรยากาศดี น้ำเย็นหรอ อืม แต่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราพาไปดู ตอนนี้เราก็กำลังเดินทาง ตอนนี้เราก็มาถึงที่ล่องแพบ้านวังหอนแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเนี้ยใส่แมสก่อนนะ ในส่วนตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของบ้านพักด้านหลังเห็น อืม เป็นบ้านพัก เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปกินข้าวกันก่อน ที่จะไปล่องแพนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ทำการกินกับข้าวเสร็จแล้ว แล้วก็ตอนนี้ได้ทำการเปลี่ยนชุดเพื่อที่จะไปล่องแพเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ยืนรอเพื่อนเปลี่ยนชุดก่อน แล้วเราก็จะพาไปล่องแพไปกันเลย ตอนนี้เราก็กำลังเดินเพื่อที่จะไปล่องแพนะคะ เป็นไงบ้าง ร้อนไหม
ร้อนมากเลยค่ะ แต่ก็บรรยากาศกำลังดีอยู่แหละ
ช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะช่วงหลังโควิด คนก็เลยไม่ค่อยมาเท่าไหร่ แต่ก็มีคนมาเที่ยวนะ มีคนมาเที่ยว น้ำก็คือยังใสอยู่ปกติ เพราะช่วงนี้ก็ฝนตก แต่ว่าก็ไม่ได้ตกมากจนกระทั่งแบบทำให้น้ำแบบไม่ใสหรือมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ บรรยากาศดี ลมเย็น นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บนแพไม้ไผ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะแดดแรงนิดนึงนะคะ เรากำลังจะพายเข้าไปในร่ม บรรยากาศดีมาก น้ำใส เย็นสบาย ตรงนี้ก็จะมีระยะทางน่าจะราวๆประมาณห้าร้อยเมตร ห้าร้อยเมตรได้ไหมคะ ความยาว โอ้ กิโล อ๋อ ประมาณกิโล ประมาณกิโลกว่าได้ค่ะ ทุกคนบรรยากาศดีมาก เรามากับเพื่อนอีกหนึ่งคนมาเซฮัลโหล อันนั้นก็จะเป็นโชเฟอร์คนพายของเรานะคะ ซึ่งก็จะเป็นน้องที่ทำงานในล่องแพนี่แหละค่ะ ทุกคนบรรยากาศดีมาก ดี ในส่วนของทางซ้ายมือก็จะเป็นบ้านพักแล้วก็ซุ้มอาหารนะคะ มีคายักแล้วก็มีสไลเดอร์อยู่ด้านหลังด้วยเห็นไหมค่ะ แล้วก็เราจะไปล่องแพในจุดต่างๆ เราจะมาถ่ายคลิปให้ดูว่าจะสวยขนาดไหนบ๊ายบาย แล้วตอนนี้เราก็พายมาได้ครึ่งทางแล้ว เราก็แวะอยู่จุดที่น่าจะเรียกว่าเป็นน้ำตกอีกชั้นหนึ่ง คนเห็นไหม นี่น้ำมันก็จะค่อนข้างจะไหลแรงนิดนึงเดี๋ยวให้ดู ก็จะเป็นประมาณนั้นเลย เราก็จะเดินไปนั่งชิงช้า ทุกคนคะถ้ามาที่นี่ก็คือจะมีจุดให้ถ่ายรูปเยอะมากนะ มีปลาด้วย อุ้ยปลาเล็กปลาน้อย แต่ทุกคนต้องเดินแบบระวังระวังเลยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะลื่นพอสมควร นี่เราก็ต้องเดินเดินเดิน ทุกคนมันบรรยากาศดีมาก รู้แล้วว่าทำไมถ้ามานครเราต้องห้ามพลาดล่องแพบ้านวังหอน เพราะหนึ่งเลยบรรยากาศดี ธรรมชาติสวยน้ำใส อาหารอร่อยด้วยนะทุกคนแล้วแล้วก็ราคาเป็นกันเอง ไม่ได้แพงเลย นี่ในส่วนของที่ถ่ายรูปสวยมาก ไม่โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาจากการล่องแพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราไม่ได้เปียกน้ำเลย เพราะว่าเราต้องมีไปถ่ายงานอีกหนึ่งที่อ่าสำหรับใครที่มาเที่ยวนครต้องบอกเลยว่าพลาดไม่ได้จริงๆกับล่องแพบ้านวังหอนหนึ่งเลยบรรยากาศดีอย่างที่เคยบอกไปก่อนหน้านี้ อาหารอร่อย แล้วก็ราคาเป็นกันเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญพนักงานที่น่ารักมากบริการดีประทับใจแน่นอน ถ้าเกิดใครมาไม่ควรพลาดเลย จริงๆล่องแพบ้านวังหอนของเรา นี่ทุกคนอยากให้มานะ บรรยากาศรอบๆ บอกเลยว่าถ้ามาเราจะไม่ผิดหวัง มีห้องน้ำให้อาบน้ำอะไรเรียบร้อยนะคะ มีทุกอย่างมีบ้านพักหลายหลัง ไว้ให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการมาต้องการพักผ่อนค้างคืนนะคะ ตั้งแคมปิ้งได้เลย บรรยากาศดีดีล้านเปอร์เซ็นต์ วันนี้เราก็มีแค่นี้เพราะว่าเรามีไปถ่ายงานอีกหนึ่งที่ ก็อยากให้ลองมาเที่ยวมาชมกันดูนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย